จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินทางบนและล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของเรานะคะเลขเด่นที่คำนวณได้นะคะ เดินทางบนและล่างนะคะ ทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสูตรคำนวณของเราที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเดินทางบนและล่างนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่2นะคะบวกหลักร้อยครั้งที่3 2ครั้งบวก1บวก2นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณหาเลขเด่นด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับเลขเด่นเดินทางบนและล่างของเรานะคะ ในงวดประจำวันที่1 เมษายนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหน่วยล่างนะคะเลข9 9บวก8นะคะ17 17บวก9 26 26บวก9 35 35ได้เลขเด่น5นะคะ5บวกอีก1นะคะได้6 6บวกอีก2นะคะ ได้8จ้ะสำหรับผลออกนะคะท่านผู้ชม รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก395นะคะ และรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ15จ้ะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น เดินบนและล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข5เลข6และเลข8นะคะ3ตัวบนในงวดถัดมาออก395และรางวัลเลขท้าย2ตัว15นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดนี้และก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างด้วยนะคะท่านผู้ชมเข้ามาทางบนและล่างนะคะ ในงวดนี้นะคะเลข5ในการคำนวณนะคะท่านผู้ชม จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยล่างนะคะเลข5 5บวก3นะคะได้8 8บวก8 16 16บวก8 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก2นะคะได้7จ้ะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก307 และ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก97นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินทางบนและล่างของเราในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข4เลข5และเลข7สำหรับ3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก307และรางวัลเลขท้าย2ตัว97เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนและหลักหน่วยล่างนะคะ จ้ะ เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยล่างนะคะเลข7 7บวก2นะคะได้9 9บวก2 11 11บวก2 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1นะคะได้4 4บวก2นะคะได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก603และรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก39จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินทางบนและล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข3เลข4และเลข6นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก603และรางวัลเลขท้าย2ตัว39เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะท่านผู้ชมเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนและหลัก10ล่างนะคะและอีกตัวเลขหนึ่งนะคะเลข6นะคะท่านผู้ชมในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนด้วยนะคะจ้ะ เลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเดินทางบนและล่างเข้าเลข3และเลข6นะคะในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนและ แล้วก็ หลัก10ล่างด้วยนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้า2ตัวเลขเด่นนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยล่างนะคะเลข9 9บวก3 12 12บวก0 2ครั้งก็12นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1นะคะได้3 3บวก2นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายขออภัยนะคะท่านผู้ชม รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก538และรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก73นะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินทางบนและล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน538และรางวัลเลขท้าย2ตัว73นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่น ในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะท่านผู้ชมเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะและเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เหลือยังมีอีกตัวเลขเด่นหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเลข5นะคะอีกตัวเลขนะคะเลข5นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนด้วยนะคะในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก538และรางวัลเลขท้าย2ตัวออก73นะคะเลข3นะคะเข้ามาทางบนและล่างนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างนะคะเลข3นะคะ3บวก8 11 11บวก0 2ครั้งก็11นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1นะคะได้2 2บวกอีก2นะคะได้4จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 2 2และรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ19จ้ะในงวดนี้พิเศษนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณเดินทางบนและล่างนะคะท่านผู้ชมคำนวณได้เลข1เลข2และเลข4นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ4 2 2และรางวัลเลขท้าย2ตัว19เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้ก็เข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชม เข้ามาทางบนและล่างเต็มๆนะคะชุดข้างบนนะคะเข้าเลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่ง3ตัวบนในงวดนี้นะคะคืองวดประจำวันที่16มีนาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลข2และเลข4นะคะ3ตัวบนออก4 2 2และเลข1ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก19คืองวดประจำวันที่16มีนาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม เลขเด่นการคำนวณของเรานะคะทั้ง3ตัวเลขนะคะ เดินมาตรงๆนะคะสำหรับเดินทางบนและล่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่ง เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1เมษายนนี้นะคะท่านผู้ชมจ้ะสูตรคำนวณของเรานะคะเลขเด่นที่คำนวณได้นะคะเดินทางบนและล่างนะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ หลักหน่วยล่างนะคะเลข9 9บวก9นะคะ18 18บวก3นะคะ21 21บวก3 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก2นะคะได้7จ้ะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น เดินทางบนและล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4เลข5และเลข7นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้เป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเดินทางบนและล่างนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่1เมษายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4เลข5และเลข7นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ